มีตัวครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม โอ้ ว้าว มีตัวครับ ตัวใหญ่เลย โอ้ นี่ งามครับตัวนี้ อะไรอีกตัวหนึ่ง สวัสดีครับ พ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคนครับ ผมมาอีกแล้วครับ ทิดเอส มื้อนี้หาล่าปลาไหลอีกแล้วครับผม มื้อนี้ลงท่งลงท่า มื้อนี้ลงป่าหญ้าตัวนี้ครับผม เป็นป่าหญ้า เป็นหมายใหม่ครับผม จั่งใดมาติดตามมึงครับ มื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาหาปลาไหล มึงอย่าเฟิ่มเบื่อกันเด้อครับเด้อ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ทันกดก็กดให้แน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิดเอสนะครับผม บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง ปะเฮาหาปลาไหลกันเลย ใส่ปลาไหลครับ นะครับ มื้อนี้เป็นป่าหญ้าแบบนี้แหละครับ นี่เลยครับผม ไปเบิ่งครับว่าสิมีน้ำบ่ ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจั่งใด น้ำสิหลายบ่ครับผม เหยื่อมื้อนี้ก็สิเป็นปูครับผม เป็นปูนา แล้วก็สิมีกระดูกไก่นำแน่ครับ ผสมกัน มื้อนี้ครับ มาใส่กันเลยครับผม นี่หมาย นี่ครับ น้ำบ่เจาะพอดีเลยนี่ โอ้ น้ำลึกพอสมควรนะนี่ ได้การครับ ส่ำนี้พอดีเลย นี่ เอา อีกหมายหนึ่งเป็นจั่งใดครับผม น้ำบ่ส่ำลึกปานใดอันนี้ เป็นตามีโตบ่ นี่ครับ ทางพี้หญ้า เดี๋ยวไปต่อครับเฮา เอาใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ครับผม มารอลุ้นกันครับ มื้ออื่นเช้าสิเป็นจั่งใด หมายใหม่ น้ำก็บ่ค่อยหลายครับ น้ำข้นแล้วครับ หมายนี้ แต่ว่าหญ้าหลายครับ หญ้าคลุมข้างล่างที่เป็นน้ำเพาะเจาะอยู่ เอาจั่งใดก็ติดตามกันครับ มื้ออื่นมาลุ้นนำกันนะครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ ทุกๆ คนครับผม ตี 5 แล้วครับผม พาทุกคนมายามปลาไหลแล้วบัดนี้ครับผม มายามเบิ่งสิเป็นจั่งใดครับมื้อนี้เฮา ไปนำกันครับ ไปเรื่อยๆ ก่อน เอา อากาศเย็นพอดีเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งหมายแรกครับผม เป็นจั่งใด มาเบิ่งคือบ่ เฮ้ย มีโตครับ ตัวใหญ่อยู่ครับผม อู้ ได้ครับ ได้ครับพี่น้องครับ โอ้ หมายแรกก็แหกหมานแล้วบัดนี้ครับผม โอเคครับ โอเค โอ้ย งามคัก งามคัก พี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเด้อ ขาวจูนพูนเลยครับผม ก่อนนะ โอเคครับผม ไปต่อเฮา กลับมา ต่อ ต่อ มาเบิ่งหมายนี่เป็นไง ยังเฮาลุ้นบ่ มีอยู่ตัวนี้ครับ หมายนี้ก็มีอีกแล้วครับ หมายที่สอง หมายที่สองก็มี งามอยู่คือกันครับผม ตัวนี้ก็ได้ สวยๆ ครับ สวยๆ อู้ หมานๆ ครับ หมานๆ หมายนี้เป็นไงนี่ครับ เอาคือล่มครับ เป็นหยังคือล่มเนาะนี่เนาะ อุ้ย คือตั้งไว้ดีๆ แบบนี้ ล่ม โอ้ น้ำน้อย ล่ม ล่ม วันนี้บ่ได้ครับ อ่ะ มาอีกหมายหนึ่งครับ บ่มีคือกัน ว่างเปล่า ต่อครับผม มาเบิ่งหมายนี้กันบัด มีหยังเฮาลุ้นบ่ นี่ก็บ่มี โล่งโจ้ง ไปต่อครับ ไปต่อครับ โอ้ หญ้าสูง มาเบิ่งหมายที่อยู่ในบ่อนี่ครับ นี่เป็นบ่อเด้นี่ เป็นจั่งใดนี่ ว้าว มีโตครับ โตใหญ่เลย โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้ว หมายในสระนี่ครับผม นี่เป็นบ่อน้อยๆ ครับผม ได้การเลยครับผม หมานหมานหมาน เข้าท่าครับ เข้าท่ามื้อนี้ ไปต่อครับเฮา โอ้ มาเบิ่งหมายนี้อีกครับผม คือเป็นลมๆ เนาะนี่เนาะ โอ้ย มีหยังบ่ อุ้ย โอ้ ปลาไหลน้อยครับผม ตัวพอเท่าๆ เลย ปลาไหลน้อย โอเคครับผม มาเบิ่งหมายนี้กันต่อครับ น้ำพอเจาะ เป็นจั่งใด บ่มีเลย ว่างเปล่าครับผม ว่างเปล่า ไปกันต่อครับ ยังอยู่จักอันนอ ยังอยู่ อีกอันหนึ่ง มีหยังบ่ อึ๊บ บ่มีคือกันครับ ว่างเปล่าคือกัน ไปครับ เหลืออีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายครับผม ไปลุ้นอันสุดท้ายนำกันครับ มาครับ อันสุดท้าย มีเฮาได้ลุ้นบ่ โอ้ย โอ้ สุดท้ายว่างเปล่าครับ บ่มีหยังเลย เรียบร้อยแล้วครับผม วันนี้เก็บแล้วแล้ว เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ก็สิได้จักแต้ม ไปเบิ่งกันอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
อ้าวครับผม มาฮอดบ้านแล้วครับ บัดนี้ครับ มาฮอดบ้านแล้ว มาลุ้นนำกันครับ ว่าสิได้จักโตมื้อนี้นะครับ ปลาไหล <laughs> เอา อีกกระสอบหนึ่งผมคัดไปแล้วครับ บ่ได้ครับ โอ้ ไก่กะขันพอดีครับ ช่วงนี้กำลังสิแจ้งแล้ว ตี 5 กว่าๆ แล้วครับผม หมู่ที่บ่ได้ผมคัดออกแล้วครับ มา อันนี้ก็บ่ได้ครับผม โอ้ เสียงไก่ อันนี้ก็บ่ได้ครับ อันนี้เป็นหนักๆ ครับผม นี่พี่น้องเห็นอยู่ครับผม อาจจะบ่เห็นเนาะ มืดในจังหน่อยเด้อครับเด้อ อันนี้ครับผม นี่ แต้มหนึ่งแล้ว แต้มใหญ่อยู่เด้ นี่ล่ะ นี่ก็ไม่มี นี่อยู่แล้วครับ มาลุ้นมั้ง ตัวใหญ่บ่ โอ้ ใหญ่ส่ำกันเลย สองแล้ว สองแต้มแล้ว นี่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้พอดีดี พองามๆ น่า โอ้ ยุง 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 ยุงมาอะไรอ่ะ อีกแต้มหนึ่งครับ แต้มนี้บ่ใหญ่มะม่วง พอดีดี โอ้ กำลังเป็นบ่าว บ่าวส่ำน้อย เบิดแล้วครับ บาดนี้ครับ สี่แต้มครับมื้อนี้ น้องเห็นบ่ ครับ สี่แต้มงามๆ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ออกมายังเข้าไป ตัวงามเลยครับ ตัวแบบนี้เลย สวยๆ เลยนี่ งามครับตัวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่ง สองตัวส่ำกันเลย ตัวนี้ท้องขาว ตัวนั้นท้องเหลือง นะครับ แล้วก็อีกสองแต้มน้อยๆ แต่บ่น้อยดอก ตัวขาวๆ นี่แหละครับ งามอยู่ ครับผม มาเบิ่งใกล้ๆ ครับพี่น้องครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ ครับ ครับผมครับ บัดนี้ โอเคแล้วครับผม ได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมมื้อนี้ โอ้ย สิออกอย่างเดียว นี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้และคืนนี้เฮาได้อยู่สี่แต้มครับผม ก็ถือว่าหมายนี่โอเคครับ หมายนี่ หมายใหม่นี่ครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมไปซ้ำหม่องเก่าแน่นอนครับผม เบิ่งหม่องไว้แล้วนะฮะ จั่งใดคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เบิ่งจนจบคลิปด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทิดเอสเนี่ยนะครับเด้อ หาอยู่หากินครับผม ช่วงนี้หาปลาไหลไปอยู่ครับ มีหยังอีก หาหยังอีกก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ งามๆ งามๆ